รายการพ่อหัดเข้าครัว หรอยจังหู้
อัตราส่วนนะครับคั่วน้ำว้านะครับ10 ผลแป้งข้าวเจ้า80 กรัมแป้งมันเศษ10 กรัมหัวกะทิ260 กรัมน้ำตาลทราย130 กรัมและเกลือป่นนะครับ 1-2 ช้อนชานะครับวิธีการตำนะครับใส่แป้งกับน้ำกะทิเล็กน้อยแล้วก็นวดให้เป็นก้อนนะครับ สามารถปั้นได้เสร็จแล้วใส่กล้วยนะครับที่เราสับไว้นะครับคั่วน้ำว้าตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างก็นวดให้เข้ากันนะครับใส่กะทิที่เหลือลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาบรรจุนะครับในภาชนะที่วางไว้นะครับ แล้วก็นำไปนึ่งนะครับใช้เวลานึ่งประมาณ20 นาทีนะครับ20 นาทีผ่านไปนะครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับเมนู ขนมกล้วยนะครับรับรองหรอยจังหู้ครับ